สวัสดีค่ะ สวัสดี အိၣ်မူဆၢပၢကီၢ်ဂၤနီၤ. တနံၤညါယဟဲတဲဒၣ် video တခါနီၤ ဘၣ်ဃးလၢမၤဆါခီန့ၣ် ပတဲလီၤဘၣ်ဃးလၢပမၤလီၤလံၤနီၤ, ပမၤလီၤလံၤ ပမၤလီၤလံၤ ပမၤလၢအစီ ပမၤလၢအစီ တဲဝဲပတဲလၢပှၤကညီ ဂိၢ်မီၤအကဲလၢယိၤနၤတပၢၢ်ဝဲနီၤ ဟဲကၢ်တဲဝဲဒ် แปลซะလၢภาษาไทยเสียเนาะ แปลซะလၢယိၤကွီၢ်เสียเนาะ ก็โอเคนะ วันนี้ก็มีเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ แล้วผู้ติดตามมาบอกว่า คลิปที่ลงไปเมื่อวานแปลเป็นภาษาไทยได้ไหม เขาฟังไม่รู้เรื่องนะเนาะ ก็คือแต่ว่าเราพูดไทยไม่ชัดนะทุกคนเนาะ ก็จะพยายามพูดให้ชัดที่สุดนะทุกคนนะ โอเคนะ คืออย่างนี้นะทุกคน คลิปที่ลงไปเมื่อวานน่ะนะ เราพูดถึงแฟนใหม่เนาะ สมมุติเนาะ สมมุติ เราไม่ใช่เรื่องสมมุติหรอก เรื่องชีวิตจริงนี่แหละนะ คือผู้ชายกับผู้หญิงนะ พออยู่ด้วยกันไม่ได้ เลิกกันไป สมมุติว่ามีลูกด้วยกัน ลูกก็ต้องอยู่กับพ่อ หรือไม่ก็ต้องอยู่กับแม่ใช่ไหม ถ้าอยู่กับแม่ ผู้ชายน่ะ มีแฟนใหม่ใช่ไหม คิดถึงลูก ทุกๆ คนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงและผู้ชายน่ะ คำว่าลูกอะ คือมันเป็น <sniffs> สายเลือดน่ะทุกคน ไม่มีใครที่ไม่รักลูกนะ ลืมไม่ได้ลูกนะเนาะ อาจจะลืมผัว อาจจะลืมเมีย อาจจะลืมสามีภรรยาได้ แต่ลูกเนี่ยไม่ได้นะทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ ผู้หญิงคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของผู้ชายที่คุณรู้ว่าผู้ชายคนนี้เคยมีเมียแล้วเนาะ เคยมีลูกมาแล้ว ลูกเขาเล็กอยู่ ลูกเขาอยู่กับแฟนเก่า ผู้ชายก็ต้องโทรหาลูก ก็ต้องอยากคุยกับลูก โทรหาลูกยังไง ก็ต้องผ่านทางแฟนเก่านะ เพื่อที่จะได้คุยกับลูกเขาเนาะ ส่วนคุณเป็นแฟนใหม่ คุณต้องใจกว้าง คุณต้องเข้าใจตรงนี้เนาะ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรคุณต้องงอแงว่า เออ คุณน้อยใจ แฟนฉันคุยกับภรรยาเก่า คุยกับแฟนเก่า อย่างนี้มันไม่ได้ทุกคน ยิ่งถ้าคุณรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีปัญหากับภรรยาเก่า หรือว่าปัญหาครอบครัวชีวิต ครอบครัวชีวิต การใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณรู้ว่าเขามีปัญหาตรงนี้ คุณต้องให้กำลังใจเขา คุณต้องแบบเข้าใจเขานะ คือเขาจะได้มีกำลังใจสู้สร้างครอบครัวกับคุณต่อไปนะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราอะให้กำลังใจแต่ผู้ชายนะ ผู้ชายก็ต้องทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาว่า เออ เขาสามารถอยู่กับเราได้นะ เขาสามารถแบบซัพพอร์ตเราได้นะ ให้กำลังใจเราได้นะ เวลาที่เราไม่สบาย หรือว่าเรามีความวิตกกังวลเครียดอะไรเนี่ยนะ เขาสามารถที่แบบรับฟังอยู่ข้างๆเราได้ ประมาณนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะให้แบบเลี้ยงเราทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ เราเนี่ย คนสองคนก็ต้องทำงานช่วยกันอะ มันจะดีที่สุดนะทุกคนนะ ประมาณนี้สำหรับผู้หญิงที่จะเข้ามาในชีวิตของผู้ชายที่เคยมีภรรยาลูกแล้วนะ ส่วนผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้ารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยแต่งงานแล้ว เขามีลูกแล้ว เลิกกับสามีแล้ว ลูกเขาอยู่กับสามีเก่า ผู้หญิงก็ต้องโทรหาลูก สมมุติว่าลูกยังเล็กอยู่ ไม่มีมือถือ ไม่มีโทรศัพท์ เมียไม่มีญาติพี่น้องที่ติดต่อกับลูกได้ นอกจากสามีเก่า ผู้หญิงจำเป็นก็ต้องโทรหาแฟนเก่าเพื่อที่จะได้คุยกับลูก ส่วนแฟนปัจจุบันที่อยู่ด้วยกัน ต้องใจกว้างนิดนึงว่า เออ อย่าไปน้อยใจ อย่าไปงอแง อย่าไปคิดว่า โอ๊ย เมียแฟนทำไมต้องโทรหาผัวเก่า โทรหาสามี สามีเก่า อย่างเงี้ยเนาะ อย่างงี้มันไม่ได้นะทุกคน เราต้องแยกออกไปนิดนึงนะ เราเป็นผู้ชายอะ คือเราต้องใจกว้างนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าเอะอะไร เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรไม่ได้ คือวันแรกอะ วันแรกที่เราคุยกันอะ เราก็บอกแล้วว่า เออ เรามีลูกแล้วนะ ลูกอยู่กับเมียนะ เมียเก่านะ ลูกอยู่กับผัวเก่านะ คุณรักได้ไหมอะ ถ้าคุณบอกว่าคุณรับได้ คุณต้องรับให้ได้นะ ไม่ใช่ว่ารับได้แต่ตอนที่ยังได้เราอะ พอนานไปนานไปคุณก็เปลี่ยนไป อย่างนี้มันไม่ได้ คุณ บางทีผู้หญิงอะมันแมนกว่าผู้ชายบางคนนะ เออ นะ แล้วก็ผู้ชายน่ะ นะ ใหม่ๆเนี่ย ดีนะดี โคตรดีอะทุกคน พอนานไปนานไปมันไม่ดี แต่มันไม่ได้โทษตัวเองนะทุกคน มันไปโทษผู้หญิงว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้งี่เง่าจังเลย น่าเบื่อจังเลย ทำไมไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจีบกันใหม่ๆ คุณลองมองแบบสองด้านใช่ไหม ลองมอง ย้อนมองตัวเองหน่อยได้ไหมว่า คุณเปลี่ยนไปไหม คุณเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าคุณเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผู้หญิงก็จะไม่บ่น เขาจะไม่บ่นนะทุกคน ผู้หญิงนะ การที่เราบ่นเนี่ย คุณคิดว่ามันสนุกเหรอ มันเหนื่อยอะทุกคน มันเหนื่อยนะ แล้วก็ อ่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณเปลี่ยนไปนะ สมมุตินะ ผู้ชายวันหนึ่งเปลี่ยนไปนะ ติดเพื่อน ติดเหล้า ติดยา ติดอะไรต่างๆ นานา ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ทำงานแบบ ไม่เป็นผู้นำให้กับผู้หญิงอะไรเงี้ย ผู้หญิงก็จะรู้สึก เออ ทำไมคุณเปลี่ยนไป ทำไมคุณไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนคุณรักฉันมากกว่านี้ ทำไมเดี๋ยวนี้คุณเป็นแบบนี้ ผู้หญิงเขาคิดนะ เขาคิด ไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่คิดนะ เขาคิดแล้วเขาจะค่อยๆสอน ค่อยๆบอก ค่อยๆเตือนอะ แต่คุณเนี่ยคิดว่าผู้หญิงบ่น บ่น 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 อะไรเงี้ยเนาะ ที่จริงมันไม่ใช่ เขาอยากให้คุณเนี่ยเป็นคนดี อยากให้เป็นแฟน เป็นสามี เป็นพ่อของลูกที่ดีอะ คือแบบสร้างอนาคต สร้างครอบครัวน่ะ นะ ประมาณนี้แหละทุกคนนะ ถ้าคุณทำตัวดีๆ คุณเหมือนเดิม คุณน่ารักเหมือนเดิม ไม่มีผู้หญิงคนไหนบ่นนะทุกคนนะ นะ ผู้ชายนะ ฟังไว้นะ อันนี้เราไม่ได้ว่าผู้ชาย เราแบบ เราพูดความจริงอะทุกคนเนาะ ในชีวิตประจำวันน่ะมันมีอยู่แล้วนะทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าเราบอกว่า เออ ทุกปัญหาอะ คือมันมีอะ มันมีทุกอย่างแหละทุกคน ไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่มันมีอะ แต่ว่าปัญหานั้นมันแก้ได้นะทุกคน ถ้าสองคนหันหน้าแบบเนี่ย กว่าเราแม่คลีนใช่ไหม ถ้าสองคนหันหน้าคุยกัน ค่อยๆ คุยกันนะ อย่าไปใช้อารมณ์แบบ คือแบบว่าบางคนนะ ก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะ แบบไม่ยอมรับความจริงอะ ผิดแล้วไม่ยอมรับความจริง โทษแต่เมีย บางคนก็โทษแต่ผัวอย่างเงี้ย มันก็ไปด้วยกัน มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ไง ก็ทะเลาะกันทุกวันอะเนาะ